สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าจะออกทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา ตี 3:05 นนะครับ ของทุกๆวันนะ ช่องธรรมดา ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกเก่าทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยแล้วก็กดถูกใจให้กำลังใจช่อง vip tammada ทุกครั้งเลยนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะได้รับ ชมหุ้นดาวโจนส์ทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ หลังจากที่กดติดตามแล้วนะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แนวทางของช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่นให้3ตัวเน้น2ตัวฟันธงตัว1แล้วก็ตัวกันตัว1นะครับ ให้พิจารณานะ ถ้าเกิดใครอยากเอาไปลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนะครับ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านนะครับลุ้นลมกันเฉยๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้ารู้สึกแบบแป้นๆไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรืออะไรๆเงี้ยก็หยุดพักก่อนนะครับ เอาของชาวบ้านไปเล่นก็ได้นะ ประมาณนี้ เพราะว่าก็ยังตัวเลขมันก็ผิดมีพลาดอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ เด้งนะครับ เมื่อวานนี้เด้งนะ ออก6 8 8 7 3 มาทั้ง7ทั้ง8เลยประมาณนี้ ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้แสดงความยินดีกับคนที่โชคดีนะ ใครที่โชคดีก็ขอให้โชคดีต่อไปนะครับ ใครที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แนวทางช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้า 012 นะครับ เน้นที่ 0 กับ 1 ขอฟันธงที่ 1 นะครับ ประมาณนี้ ตัวรองก็คือ 2 ตัวกันก็ตัวรองก็คือ 0 ตัวกันก็คือ 2 นะครับ ประมาณนี้นะ เอาไปเทียบดูนะครับ เมื่อเราฟันธงที่ 1 แล้วเราก็มาจัดสาย 1 เลยนะครับ 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 0 1 1 กันไว้นะครับ ไอ้11 เลขเบิ้ลนะกันไว้ 0 3 0 4 0 5 0 0 6 0 7 นะครับ อย่าลืม 00 ด้วยนะ ส่วนตัวกันคือ 2 นะ 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 อะไรอย่างนี้แล้วนะครับ แต่เน้นที่ 1 กับ 0 นะครับ เป็นตัวเด่นสุดนะ ก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับจดเอาทุกตัวเลย จะนิ่งเงียบไว้ก่อน เดี๋ยวไม่มีสมาธิจดกัน
เนี่ยเงียบไม่กล้ากินตรงนี้ ตอนนี้เลย ไม่อะ
ก็ตามนี้นะครับท่านใดที่ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เอาไปเทียบกับสำนักอื่นดูนะ ประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะ สวัสดีครับ